ได้ความรู้แล้วกันครับง่ายๆ
ได้ความรู้
อ่า ครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับบริษัท Digital Focus นะคะ เราจัดอบรม Upskill Analog C C T V to I P Camera แก่ช่างกล้องวงจรปิดทั่วประเทศค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจัดกันเป็นที่แรกค่ะ ที่กรุงเทพมหานคร หรือที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสาม นะคะ หรือว่าที่วัดท่าทอง แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูบรรยากาศข้างในกัน วันนี้คึกคืนมากๆเลยค่ะ ตามมาดูค่ะ
อ่าครับพี่กระดกตอนนี้เก่งใหญ่แล้วครับผม เรียบร้อยครับผม
ท่านน่ะมีความรู้ทางเรื่องกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว แต่ท่านมาเพิ่มทักษะเพิ่มขึ้นในด้านต่างๆ ที่ท่านยังไม่ไม่ทราบนะคะก็เป็นโอกาสของท่านนะคะในส่วนของของภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานล่ะเราก็จะเป็นเรื่องการสนับสนุนการฝึกอบรมอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องสนับสนุน ทางสถานประกอบการมีอุปกรณ์มา มีวิทยากรเก่งๆมา เราก็สนับสนุนสถานที่เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะคงจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ทักษะฝีมือที่ฝึกอบรมไปวันนี้ไปประกอบอาชีพนะคะ ให้สำเร็จ นะคะ สามารถนำไปเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ อย่างถาวรยั่งยืนนะคะ
ก่อนอื่นขอบคุณท่านศิริลักษณ์บัวรุ่งเรืองนะครับผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสามนะครับที่ท่านเอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เรามีคุณค่าเรามี value ในตัวเราเองแล้วเรามีใบ cer แล้วใบ cer นี้บางทีก็เจอคู่แข่งก็ตัดราคาว่าพี่ผมผ่านกรมพัฒน์นะครับ คือพี่จะให้ผมเหมือนช่างธรรมดาคงเป็นไปไม่ได้ผมผ่านการอบรมจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจากบริษัทดิจิทัลโฟกัสและก็จาก ยูนิอัส นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่สละเวลามาวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยเชียร์
กิจกรรมการอบรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็สนุกดีครับได้มีเหมือนว่ามีเวิร์กช็อปมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ วิทยากรก็สนุกดี
ขอสามคำให้กับการอบรมในวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ความรู้แล้วกันครับง่ายๆ
ได้ความรู้
อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ดีครับเป็นเป็นการเสริมความรู้ให้กับ ตัวผมเองแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับได้ได้รู้เกี่ยวกับระบบ การทำกล้องวงจรปิดที่ สะดวกมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมครับแล้วก็
มีมีข้อเสนอแนะในการจัดอบรมครั้งนี้ยังไงบ้างคะ มี
อ่า ก็ก็จะมีเป็นระดับของการอบรมครับน่าจะมี advance มากกว่านี้อีกไหมครับ
แล้วก็สินค้ายูนิอัสวันนี้สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ก็จะเป็นตัวกล้องที่อ่าเป็นตัว ไอ พี ตัวใหม่ครับที่เห็นว่าความชัดมันละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระยะได้ไกลมากยิ่งขึ้น
สุดท้ายค่ะ ขอสามคำให้กับกิจกรรมการอบรมในวันนี้ค่ะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้มากเลยครับ จากที่ไม่เคย มีความรู้ด้านนี้ก็ตอนนี้ก็ได้กันเยอะเลยครับ
แล้วจากที่เวิร์กช็อปนี้มีสนใจสินค้าตัวไหนของ Uniart เป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีนะครับผม ก็หลายตัวอยู่ พอดีแล้วจะเสนอลูกค้าที่อยู่กรุงเทพด้วย มีอยู่แปดตัว
เยอะเยอะมาก
จะได้เอาตัวนี้แหละครับไปให้ลูกค้าดู
โอเคค่ะ ขอสามคำให้กับงานอบรมในวันนี้
สุดยอดมากครับผม
มีมีอีกคำไหมคะ มีมีซ้ำแล้วค่ะ
อ้าว คุ้มค่ากับการเดินทางมากเลยครับวันนี้
สามสามคำค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ